ก็สวัสดีคนดูด้วยกันนะ วันนี้เราก็อยู่ใน Skibidi Tower Defense นะครับ วันนี้มันมีอัปเดตมาใหม่นะครับ น่าจะเป็น เกี่ยวกับการตีบอสนะ ผมไม่รู้ว่า ถ้าเลือดบอสตอนนี้มัน หมดเมื่อไหร่มันจะได้ของอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่มีข้อมูลอะไรด้วยนะครับ แล้วผมก็เพิ่งมาทำด้วยเหมือนกัน เลยไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าถ้าผม พูดอะไรผิดไปนะ เดี๋ยวเรามาดู Summon Unit ก่อนว่ามันมีอะไรใหม่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีเลยนะ รู้สึกว่าการครอบครองของคอร์สใหม่ก็รู้สึกว่าจะเยอะขึ้นนะ 1,000 ตัวแล้วหรอ มีเวลาอีก1 เดือน 1 เดือน 4 วัน ไม่สิ 5 วัน ประมาณ1 เดือนอ่ะ หนึ่งเดือนกับอีกไม่กี่วันอ่ะ <laughs> เอาชนะบอสเพื่อรับรางวัล Limited Time Reward ส่วนในพวกนี้ก็เอาชนะบท2ก็จะทำ damage กับบอสด้วยนะ damage กับบอสขึ้นอยู่กับความยากของด่านนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ผมคิดว่าถ้าเลือดบอสหมดก็น่าจะ ได้ของนะมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเดานะ อาจจะไม่ได้ก็ได้มั้ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น reward tier นะ ก็คือ ปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ของรางวัล tier ที่3เนี่ยก็จะเป็นกอลลี่ใหม่นะครับ ก็คือ น้องสไตเดอร์นะ สไตเดอร์ 2.0 ไม่สิ สปีกเกอร์สไตเดอร์ 2.0 นั่นแหละ เมื่อกี้ไปเรียกสไตเดอร์อย่างเดียว <laughs> แต่ที่5เนี่ยก็จะเป็นพาโบนะครับ damage ก็เยอะละมั้ง tier ที่8ก็จะเป็นดาบนะครับ tier ที่9เนี่ยก็จะเป็นฮอนะ tier ที่10ก็จะเป็นลีดพาโบนะครับ ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันจะโหดกันหรือเปล่า เพราะว่า ผมยังปลดล็อกไปไม่ถึงแล้วแหละ เดี๋ยว เวลาปลดล็อกก็น่าจะรู้เองแล้วว่ามันเก่งหรือเปล่า หรือว่าเอาไว้แค่ประดับเฉยๆ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรใหม่ปะ เดิมๆเลยพวกนี้ของคราฟก็อันเดิมนะ คอนวิ่งไปมีการเข้าคอน 1,000 แล้วโอ้ไม่ได้เข้าไปดูนานนะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Exclusive ใหม่นะครับ ก็คือพี่เลลี่นะ ผมไม่รู้ว่าพี่แกมาเป็น Exclusive ได้ยังไง ตอนแรกนึกว่าจะเป็น น้องสไทเดอร์นะ แต่ว่าน้องแกมาอยู่ใน part เฉยเลยเนี่ย สปีกเกอร์สไทเดอร์ 2.0 ผมนึกว่า น้องแกจะมาเป็น Exclusive แต่ว่าไม่ใช่นะ แต่ดูจากความสามารถน่าจะเก่งหรือเปล่านะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็มารีวิวให้ดูเองแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาไอ้เศษผงพวกนั้นกันเลยดีกว่า แต่ว่า rate drop น่าจะเหมือนเดิมแหละ เท่าที่ผมดูนะ 3% 8% 20% นะ เดี๋ยวเรามาดูด่านที่2กัน ผมว่า rate เท่าเดิมเลย ไอ้ผงนี้หาได้จาก chapter ที่2เท่านั้นนะ chapter แรกไม่ได้นะครับ เนี่ย มาลง hard ก็จะได้ 25 นะครับ ลง hard ดีกว่านะ อย่าไปลง normal เลย รอบนี้เขามีตัวตังให้ <laughs> ที normal อันนี้มีตัวตังให้ โอ้ เอา พอมาดูอันเนี้ยไม่มีตัวตังให้เล่นยาก อันเนี้ยเล่นยากกว่าอีก อันเนี้ยน่าจะเล่นง่ายนะ เพราะว่ามีตัวตัง แต่ว่าไม่แน่ ข้างด่านข้างในน่าจะยากหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่า rate drop พวกนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นเพิ่มไอ้ผงนี้มานะ เดี๋ยวผม ไว้มาเล่นให้ดู คลิปต่อไปแล้วกันว่ามันยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย